กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับวันนี้มาในรายการมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญนะครับเพชรยินดีร่วมกับพี่วุฒิพอหลักบุญคุณณัฐวุฒิสมใสนะครับวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ครับก็ยิงสดๆตรงๆจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตคู่ขนานเหมือนเดิมครับทั้งแอปพลิเคชันพลายทีวีรวมไปถึงทางช่อง True ยี่สิบสี่ นะครับออกสตาร์ท หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับติดขอบสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับคลิปแรกผมดูไปที่คู่รองของรายการในช่วงแรกแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวที่แล้วต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์คนต่อให้ แพ้มาเที่ยวนี้มาเจอกันน้ำหนักเท่าๆเลยครับ ระหว่างพลายนารายณ์อึงอุบลหรือว่าซาโลเล่อึงอุบลนะครับ สี่สิบสองจุดเจ็ด เมื่อเช้าหน้าตาช่างมาขาดไป ศูนย์จุดสาม คู่รักคู่แค้นพลายนารายณ์ก็ลูกศิษย์ของพี่อึงอุบล นอกได้ในนี่เหนียวนึบเลยนะครับฝีมือความเป็นมวยวงนอกจะดีกว่าในก็มีลูกเหนียวๆแต่ว่าวันนั้นยิ่งชกยิ่งเล็ก ที่แพ้มาพอโดนเบียดเสียดสีในไปแล้วยิ่งชกยิ่งเล็กนะครับก็พลิกแพ้คะแนนมาสำหรับพลายนารายณ์อึงอุบล ฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยมีเสมอเพชรชลธารชนะเพชรชลธาร น็อกยกสามแสงเทียนจิ๋วแพ้เพชรวังหินมวยหูทวีศักดิ์เล็กและก็มาพลิกแพ้เพชรสายธาร ก่อนหน้านี้เป็นคู่รักคู่แค้นกับเพชรชลธาร แต่ครั้งสุดท้ายที่ชกไว้พลิกแพ้พลิกแพ้เพชรสายธาร นะครับก็เจอมาทั้งฝาทั้งแฝดละ คราวที่แล้วต่อปอนด์นึงเที่ยวนี้อย่างที่เรียนไปว่าไม่ต่อละส่วนน้ำเงินเพชรสายธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับคู่นี้ครั้งสุดท้ายเจอกันมาก็ค้างคาใจไม่ต้องฉีกคู่ จากที่ต่อกันหนึ่งปอนด์ก็มาเจอกันมากเท่าๆ หรือว่าเดิมๆเพชร สายชนอันสุขุมวิท ศิษย์บุญมา เมื่อเช้ามา สี่สิบสามจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง คนนี้เป็นแฝดน้องของเพชรชลธารนะครับสำหรับเพชรสายธารคนสุรินทร์ครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่กรุงเทพมหานครย่านหทัยราษฎร์นะครับ ก็เพชรสายธารดูว่ายิ่งชกยิ่งดีนะ นะครับยิ่งชกก็ยิ่งพัฒนาเรื่องของฝีมือส่วนเข่าในไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเป็นมวยที่รูปร่างดี เข่าแหลมแทงเจ็บขยันออกขยันทำ ฟอร์มหลังมีแพ้ยอดทีภพชนะนินพนัสนอนุวัฒน์ยิม ครั้งสุดท้ายพลิกชนะพลายนารายณ์อึ่งอุบลคนนี้แหละ นะครับเที่ยวนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง พลายนารายณ์ คราวที่แล้วชก สี่สิบสอง กับ สี่สิบสาม เที่ยวนี้ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสาม น้ำหนักเท่าๆผมก็ยังชอบเพชรสายธารนะครับผมดูว่ามันจะใหญ่กว่า นะครับดูว่าจะใหญ่กว่านอก อาวุธอาจจะน้อยกว่าเขาจังหวะความเป็นมวยอาจจะเป็นรองแต่ว่าพอเกี่ยววงในไปแล้วนี่แหละ อ๋อดูมจะใหญ่กว่าแล้วดูมขยันออกขยันทำต้นๆอาจจะขึ้นคอได้ป้ายหน้าขวางได้นะ ป้ายหน้าขวางหน้าได้ สำหรับพลายนารายณ์แต่ว่ายืดเยื้อไปแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่าเพชรสายธารมันยิ่งชกยิ่งใหญ่ ความใหญ่แหละผมว่าไปปลายมันน่าจะต้านไม่อยู่นะครับ คู่นี้คู่รองของรายการช่วงแรกมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญผมออกไปที่มุมน้ำเงินครับ เพชรสายธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ ส่วนคู่เอกของรายการครับมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญช่วงแรกนะครับเชนเพชรนาคาเพชรศรีนินเพชรนาคอิทธิพลชห้าพยัคฆ์เพชรน้ำดำสอรื่นลม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม นะครับซ้าย ฝีมือครับโยกโยกเตะซ้าย มีแข้งซ้ายมีหมัดซ้ายศอกซ้าย ในก็มีไล่แขน มี ป้องกันตัวมีตีสู้นะครับ เหมือนจะหายไปสักระยะนะเชนเพชรนาคาเนี่ย ไหลหลุดตอนปีหกหก ปีหกเจ็ดก็แพ้น็อกยกสามเพชรวังหินลูกพญาไก่ภักดีสิบสี่เดือนห้าหกเจ็ด แล้วก็หายไปเลย แล้วก็หายไปเลยนะครับหายไป ปีกว่าๆได้ หายไปปีกว่าๆกลับมา ชกไว้หนึ่งไฟท์ชนะ ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยยิมสิบสี่เดือนสิบหกแปด ที่รังสิตก็เดือนที่แล้วกลับมาขยับขยายยืดเส้นยืดสายไว้แล้วนะครับด้วยการเอาชนะ ดีแม็ก ส่วนน้ำเงินหนึ่งภูสิงห์กวุฒิชัยวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับรายนี้ก็ซ้ายกับซ้ายเจอกันนี่คู่นี้นะครับหนึ่งภูสิงห์ก็ซ้ายเชนก็ซ้ายนะครับหนึ่งคนซ้ายฝีมือส่วนหนึ่งคนก็ไปเพศซ้ายครบเครื่อง หนึ่งภูสิงห์กวุฒิชัยซ้ายครบเครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง มาแทนนะครับมาแทนพีรพัฒน์ ซี เค มวยไทยยิม คนสีเกตซ้อมปอพินพัฒน์ยี่สิบสองปีน้ำหนักปล่อยหกสิบสาม น้ำหนักปล่อยก็เท่าๆเลยเท่าๆกับเชนเพชรนาคา ชกมาเป็นร้อยเหมือนกันสำหรับหนึ่งภูสิงห์อย่างที่เรียนไปว่านอกได้ในมีนะครับนอกก็มีเตะซ้ายต่อยซ้าย ลูกเดินเสียบเดินแทงก้าวเสียบก้าวแทงนี่แหละอันตราย แล้วก็ศอก เป็นอาวุธอันตรายอีกหนึ่งอาวุธของหนึ่งภูสิงห์ หนึ่งภูสิงห์มีชนะน็อกยกสี่มัจจุราชนะครับ วันนั้นทั้งศอก ทั้งดักแทง เล่นเอามัจจุราชนี่อ่วมไปเหมือนกันกรรมการจับเลยที่ราชดำเนินแล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับไม่รู้ว่าร่างกายเข้าที่เข้าทางหรือยังนะสำหรับหนึ่งภูสิงห์นะครับแต่ส่วนอาวุธนี่ไม่ต้องห่วงอยู่ละครบเครื่องและครั้งสุดท้ายก็แพ้ช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลสิบสองเดือนแปดหกแปดที่รังสิต เชนไฟนี้ซ้อมอยู่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับกับพี่มาศกับพี่ก้อง เจ้าตัวก็คนเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์อายุยี่สิบสี่ปี อ่ะหนึ่งคนก็ ซ้ายกับซ้ายเหมือนกันหนึ่งคนก็ เพิ่งกลับมายืดเส้นยืดสายได้หนึ่งไฟส่วนอีกหนึ่งคนก็มาแทนด้วยแล้วดูว่าช่วงหลังเนี่ยสภาพร่างกายดูว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้มาสองไฟติดโอ้โหทีนี้ก็ เลือกยากเลย โอ้เลือกยากเลย สภาพร่างกายผมว่าก็ชั่วโมงนี้ก็คงจะพอๆกันแหละนะครับแต่ถ้าวัดเรื่องอาวุธ ผมชอบหนึ่งภูสิงห์นะดูขยันออกขยันทำมากกว่านะครับแล้วก็ซ้ายกับซ้ายด้วย เออ แล้วดูว่าได้ใหญ่หนึ่งภูสิงห์ ซ้ายกับซ้ายเชนจะมาเตะซ้ายหนึ่งภูสิงห์ก็คงจะอึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเดียวกันทางซ้ายเหมือนกัน นอกจังหวะอาจจะเป็นรองเขาหน่อยนะหนึ่ง ภูสิงห์เนี่ยแต่ว่าวงในเนี่ยผมว่ามันจะได้ใหญ่ แล้วข่าวในได้หลายท่วงท่าเหลือเกินนะครับ จับในปล้ำตีก็ได้ดักเสียบดักแทงก็ได้ก้าวเสียบก้าวแทงก็ได้ ซื้อในครับซื้อใหญ่ครับไปที่หนึ่งภูสิงห์กวุฒิชัยครับคู่สุดท้ายของรายการเลยครับคู่เอกช่วงสองคู่ที่สิบ วันที่สิบคู่เหมือนเดิมออกสตาร์ทคู่แรกหกโมงเย็นนะครับช่องทูยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดคู่ขนานกับแอปพลิเคชันพลายทีวีครับ ฝีมือดีทั้งคู่ซ้ายกับขวามุมแดงลำน้ำมูลเล็กบาสทุ่งเขาหลวงเซียนเดชขุขันสามสิบเก้ากิโล นะครับหลังๆก็โอ้โหน็อกชนะมารวดๆเลย น็อกยกสองเสือหวนน้อย น็อกยกสามเมืองบัวงาม ชนะดีเซลเล็กชนะปาเกียวบูมเด็กเซียนที่ตะวันนายี่สิบสองเดือนเก้าหกแปดส่วนน้ำเงินยอดเพชรชอห้าพยัคฆ์นะครับนี่ก็ฝีมือแต่มุมแดงเป็นซ้ายน้ำเงินเป็นขวา ยอดเพชรชอห้าพยัคฆ์สอทศพลยิมเพชรหนองบัวเก้าสิบ สามสิบเก้าจุดห้าเมื่อเช้าหน้าตาช่างลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ฝีมือครับรายนี้ครับ มีชนะเพชรพันหมื่นล้านชนะแคนยอนระนองมวยไทยพลิกชนะคะแนนตะเกียบเหล็กธรรมศาสตร์คลองหลวงสองกันยาหกแปดครั้งสุดท้ายแพ้ อรรถพลเล็กสวนจากคาเฟ่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าหกแปดที่ตะวันนาบางกะปินะครับ คู่นี้เจอกันผมชอบลำน้ำมูลเล็กอ่ะ ผมดูมันจะจัดจ้านรวดเร็วกว่านะอืมดูจัดจ้านดูจุกจิกกว่าแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โหฟอร์มต้องยอมรับเลยว่าแพ้ใครไม่เป็น นะครับไปที่ซ้ายครับดูออกนำไปก่อนครับดูรวดเร็วกว่าฝีมือกับฝีมือทรงนี้ไม่น่าจะแสลงกันซื้อซ้ายซื้อฝีมือความรวดเร็วของลำน้ำมูลเล็กบ้านทุ่งเขาหลวงแต่ว่าไปปลาย ยังไงรบกวนคุณพี่แต่งตัวนิดนึงนะครับเพราะว่า ยอดเพชรชอห้าพยัคฆ์ ยาวเหลือเกินใหญ่เหลือเกินครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับสามคลิปสามคู่ที่ผมฝากไว้ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับคลิปแรกผมให้ไปที่เพชรสายธาร ต้นต้นช้าของเขาหน่อยแต่ว่ายืดเยื้อไปแล้วดูว่ายิ่งชกยิ่งใหญ่กินที่วงในนี่แหละกินที่ความใหญ่นี่แหละคลิปที่สองผมให้ไปที่หนึ่งภูสิงห์นะครับมาแทนก็จริงแต่ว่าขยันออกขยันทำ อาวุธเยอะ ดักเสียบดักแทงก้าวเสียบก้าวแทงแล้วศอกอันตราย และคลิปสุดท้ายคลิปที่สามเมื่อสักครู่ผมฝากไปที่ลำน้ำมูลเล็กนะครับซ้ายดูจัดกว่าแต่ไปปลายฝากแต่งตัวนิดนึงเพราะ แต่ไปปลายฝากแต่งตัวนิดนึงนะครับเพราะว่ายอดเพชรแก ยาวเหลือเกินใหญ่เหลือเกิน